อยากจะเริ่มต้น food truck ต้องใช้เงินเท่าไหร่ สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถ food truck เราไปนะคะ แล้วก็เอานิสสันเนี่ยมาทำเป็นตัวรถ food truck หรือว่าเอามาทำเป็นตัวลาก food trailer เนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่านิสสันนี่มันดีตรงที่แรงมันไม่มีตกเลยจริงๆ เวลาเขาขนของเยอะๆ อย่างไปออกงานอีเวนต์ต้องเอาของไปเยอะๆเนี่ยแรงไม่มีตกที่สำคัญช่วงล่างเนี่ยขับบนท้องถนนเนี่ยยึดติดได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าพูดถึงธุรกิจ food truck นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นประเด็นของเรื่องของร้านค้าเคลื่อนที่มากกว่า ตราบใดที่เรายังมีสินค้าที่ต้องนำออกไปขายกับลูกค้านะคะ food truck หรือว่า mobile truck เนี่ยก็ยังคงอยู่กับลูกค้าไปตลอดเลย เพราะว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนเราจะบุกไปหาลูกค้าถึงที่นั่นค่ะ ถ้าพูดถึงข้อดีของการทำธุรกิจแบบ food truck นะคะ จริงๆแล้วมันมีข้อเปรียบเทียบให้เห็นชัดมากๆเลย ระหว่างที่เราจะต้องแบบ ไปเช่าร้านอย่างลูกค้าที่เข้ามาหาพี่อ่ะเขาก็เคยปรึกษาเนาะเหมือนเวลาจะเข้ามาจะมีทางเลือกสองทางคือหนึ่งจะไปเปิดร้านเพื่อขายของหรือจะเอาสินค้าขึ้นบนรถและไปขายสินค้าเราแค่เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายค่าเ, เงินประกันค่าตกแต่งต่างๆทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะแต่ food truck หรือว่าร้านค้าเคลื่อนที่เนี่ยออกไปหาลูกค้าได้โดยที่ใช้งบประมาณน้อยที่สำคัญคือคุณสามารถเปลี่ยนร้านค้าเป็นร้านอะไรก็ได้ในทุกๆวันเลยค่ะ สำหรับกรณีที่ทุกคนกำลังคิดว่าอยากจะเริ่มต้น food truck ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ยอมรับว่าจะต้องมีหลักแสนแน่นอนสำหรับการซื้อรถและผลิตโครงสร้าง แต่คนที่กำลังมองหาช่องทางตรงนี้แล้วคิดว่า เอ๊ะ ฉันอยากจะลองดูก่อน ก่อนที่จะซื้อจริงๆ เรามีบริการรถเช่า food truck พร้อมอุปกรณ์นะคะ ให้ลูกค้าไปทดลองขายก่อนได้ อย่างน้อยคุณได้ทดสอบกันว่าสินค้าคุณเป็นสินค้าที่ลูกค้าต้องการหรือไม่ และไปทดสอบตัวเองด้วยว่าเราชอบอาชีพนี้หรือไม่ อย่างน้อยนะคะ ค่าเช่าเนี่ยเรามีบริการแล้วเราก็มีเรื่องของการช่วยเหลือด้วย เพราะว่าเรายินดีที่จะช่วยลูกค้าจ่ายครึ่งนึง ลูกค้าจ่ายครึ่งนึงนั่นหมายความว่าค่าเช่าสำหรับผู้ที่เช่าไปขายเนี่ยค่ะ เราคิดค่าเช่าแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับลูกค้าเช่านะคะ แน่นอนคุณได้แน่นอนก็คือตัวร้านค้าก่อนนะคะ ที่สำคัญอุปกรณ์ที่อยู่บนรถคุณก็สามารถเช่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์น้ำตู้เย็นนะคะไมโครเวฟอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการขายหม้อก๋วยเตี๋ยวยังเช่าได้เลย เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคุณจะลงทุนไปขายสินค้าแล้วทดลองเนี่ยคุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เรามีรถพร้อมอุปกรณ์ให้คุณอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บแค่บอกความต้องการของเรา แล้วให้เรารังสรรค์ให้เราจัดหาให้เราแนะนำอาชีพที่เหมาะกับคุณ แล้วก็ช่องทางที่ทำให้คุณ save เงินในการเริ่มต้นธุรกิจ food truck ดีกว่าค่ะ ถ้าพูดถึงหลายๆคนนะคะ จะเริ่มต้นเนี่ยเรื่องร้านบางครั้งไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คือดีไซน์รถยังไงให้ถูกใจให้สวยงาม เพราะฉะนั้นที่บริษัทของเราค่ะ เรามีทีมงาน graphic design ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ ทรี ดี ตัวรูปแบบรถให้เห็นก่อน หรือว่าออกแบบ graphic design ลวดลายของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้กราฟิกต่างๆ ที่จะทำให้รถของคุณนี่ออกมาสวยงาม ที่สำคัญคุณได้เห็นของเสมือนจริงจากจอคอมก่อนแน่นอน แล้วจากนั้นเราก็ผลิตให้ลูกค้าเพื่อ ให้ได้ตามความต้องการที่ลูกค้าต้องการค่ะสำหรับหลายๆคนที่สนใจรถ food truck อยู่ตอนนี้นะคะ ง่ายมากๆ ยิ่งช่วงโควิด คุณไม่จำเป็นต้องเดินทางมาหาเราถึงบริษัทเลยค่ะ เข้าไปหน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามออโต้คาร์ ดอท คอม ในนั้นจะมีข้อมูลต่างๆ ให้ลูกค้าได้ดูรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นราคาป้ายแดงมือสอง ราคาเช่าต่างๆ จะอยู่ในนั้นหมดเลย ที่สำคัญในช่อง YouTube ของเราก็มีเหมือนกันนะคะ search คำว่าสยามออโต้คาร์ในช่อง YouTube ก็เจอข้อมูลเหมือนกัน และก็ถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก สอง หก สามารถร่วมพูดคุยกันก่อนได้ การเริ่มต้นจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ยาก หลายคนอาจจะมองว่าต้องใช้อะไรมากมายเลยจริงๆแล้วเราลองถามใจเราก่อน ถ้าเราชื่นชอบธุรกิจตรงนี้ เข้ามาค่ะ สยามออโต้อีเวนต์ค่ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ